แล้วขอมาจากแจปเปอร์ได้อินฟินิตี้ขอเลยละกันครับแต้มฟรีตรงนี้
เอาหน่อยขอเก็บงานก่อนน้องเก็บ2ได้2
ขอหน่อย
kill มาเป็น4 kill รวมแล้วอินฟินจบอันดับที่10มี2 kill เฟสแคนเข้ามาเคลมตำแหน่งนี้แทน ปอนระเบิดมาปอน
ปอนโดนเคาะ
โดนคอหลังเฮ้ยอีเกิลอย่าแจมดิ
สีม่วง ลบก่อนบอลซ้าย
แล้วสเปย์ว่าป๊อปสวยป๊อปเอาสวยป๊อปสวยมากแล้วโอ้
ขวาสวยสวยสวยปั๊บสวย หลังงอหมดเลยสเปนปอน
ปอนใจสเปย์ตัวไกลเอาให้ได้สักหนึ่งเน้นหน่อยปอนล่างเลย
ต้องเน้นหน่อยปอนขอร้องไม่เดิน หายสาม
เจอเอาแล้วฮะผู้ชมมาเหลือคนเดียว
เอาดิ
เฮ้ยเหลือ 2
เหลือสองขอไปเอาดิ
ตัวใกล้เช็คไม่ยากบอลไฟระเบิดติด
มาเฮ้ยปอน ติด
GPS น็อก
ไม่เราเช็คบางต้องเดินเพื่อนอยู่ไหน
เดิน
ปอนบอกเพื่อนเดินหน่อยสวย
ได้สวยไอ้บอลไฟเอาอีกหนึ่งข้างบนลบก่อนน้อง
เรียบร้อยได้หนึ่ง ตัวไป แต่ค่อยๆเล่นครับปอนต้องปั๊มยา
สวยค่อยๆเล่นเอาใจเย็นบอลใจเย็นบอลใจเย็นบอลโอ้ยใจเย็นแล้วภาพเป็นกลางเหรอพี่ดิวภาพเป็นกลางเหรอพี่ดิวต้องอ
ก่อน ครับผม ไม่ได้อยู่ห้องน้ำก่อน
อกมาเล่นดันไง
นี่ไงขวาจะยิงกันดิ
อย่าดันสูงน้อง
อยากขึ้นไปหลังไฟแกนรู้กันอยู่
ลุมนะอะไรแกลุมนะ
ลุมขึ้นไปลุมเลยขึ้นไปลุมเลย
ไทยแลนด์ยังไงไทยแลนด์ยังไง
อะไรคอลเลกชัน เดี๋ยวนี้เอ้ยสวยปอนไฟระเบิดระเบิดปอนไฟระเบิด
ไปแคนมาเคนได้ไหม เฮ้ยบี
ขอดู
ด้วย
ปอนไฟก่อนตากล้อง
ปอนไฟระเบิด GPS
ฮึม
เอาหน่อยน้อง เฮ้ย
เฮ้ยได้ไปหนึ่งเนาะ
ขออีกหนึ่งอย่าขึ้นสุดใจเย็นๆใจเย็นอย่าห้าวอย่าเกินไปอย่าเกินไปบอลไฟอย่าเกินไปน้อง
ขออีกหนึ่งปอนไฟใจเย็นปอนไฟหมูป่า ไม่ปอนไฟปั๊มยาก่อนขอร้องน้องชาย เนี่ยเขาไปมองทำไม
สามทีมนี้มีตัวสองทีมบอลไทยอย่ายิง
ปอนไฟอย่าไปยิงเขายิงซ้ายปอนแล้วดูเขามาปอนซ้ายปอนซ้ายฟรีปอนซ้ายฟรีนี่ไงอะไรวะ
แล้ววงมา บอลซ้ายบอล โฟกัสก่อนโฟกัสซ้ายเขาดันขวาว่ะ
ปอนซ้ายปอนซ้ายปอนซ้าย
บอลซ้าย ระเบิดมีอีกไหม ไปมาน็อก
น็อกหนึ่งปอนซ้ายน็อกหนึ่ง
เอาไปบอลซ้ายออก
ปอนซ้ายน็อกสองไหมปอนซ้ายสองไอ้อะไรวะเนี่ย
บอลซ้ายสวยน้อง เอ้ย เฮ้ยยังไงขอเหลืออีกหนึ่งเอาละฮะเดี๋ยวชุบได้ข้างล่างไหลลงสวย
เฮ้ยฝั่งยิงได้ก็ไปไม่ไปขวาขวา
อย่า ไปไปอย่าไป
สวยน้องชายขึ้นไป
เอาไอพี่เราไปก่อนอย่าเพิ่งยิง
มาลงไปครับ
สวยเอ็มไซเช็คชื่อเอ็มไซขอร้อง
เรียกชื่อ อย่าทางนี้ใครเนี่ยก็ไป
อย่า
เป็ด ขวา
เอาขวาก่อนสวยน้อง
สวยน้องเฮ้ยอย่ามันโล่งมันโล่งไอ้ไผ่ต้องเห็นมีตอนแรกต้องเห็น
เฮ้ยเขาดัน เชียร์หรือภาค
สวยสวยใครหนึ่ง
ใจเย็นอย่ามาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาขอร้องเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาขอร้อง
อย่า อย่าอย่า อย่า อย่าพ้นเนินนี้ขอร้องอย่า
สวย
ไม่สวย
เอาให้สุดดิตัวท้าย
โอ้ยอย่างนี้หมดแล้วเป็นเครียด
แล้วก่อนท่านี้โดนเคอมาจากไกลๆขอแค่เม็ดเดียวพอขอแค่เม็ดเดียวล่วงไปก็ผมจังหวะนี้ซ้ำออกจากเกมได้ไหมซ้ำได้แต่เพื่อนเขามาเทรดได้เหมือนกันแล้วไม่เอานอนแบบนี้เรียบร้อยเลย
เฮ้ย สวย
MSC กว่า 2 ครับ
สวยกันเป็น 4-2 แต้ม
แบบนี้สวยนะ MSC ปั๊มยาวๆตั้งแต่เฟสที่5ถึงเฟสที่7ใช้เวลาปั๊มประมาณเกือบ5 ทีแล้วครับยายังไม่หมดขออนุญาตนะกล้องขอดูหน่อย
ให้ดูไม่ดูตรงนี้ดูจะดู MSC
ขอดู MSC หน่อยได้ไหมว่าเขาอะที่หน่อยได้ไหมว่าเขาอะอะไรอยู่ไปแล้วหนึ่ง
นี่ไงนี่ไง
แล้วไม่สเปย์ซาโตน
ยิงเรียกสักหน่อย
ถ้าเขาติดใจกลับมาบอลไซวิกฤตนะผมบอกก่อน
ยิง ไอ้ปอนอย่าไปกลัวน้องรู้ชายอ่ะ
<laughs> การเล่นกล้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้ากล้าแบบผิดๆมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีต้องบอกอย่างนี้ก่อนการเล่น PUBG นะฮะ PUBG Mobile นะครับ
จริงครับผมติดตามโตอยู่
ป๊อปป๊อปอย่าป๊อปอย่าป๊อปป๊อปอย่าป๊อปป๊อปอย่าลื่นสุด
อุ้ย เปอร์ต่อน้อง
ใจเย็นใจเย็นได้
เดี๋ยวมันพูดครับแล้วก็ครับได้พี่ตัวเล็กออกเกมไปช่างมันเถอะ
ขอ 2แต้มขออีก2แต้มพอ
พูด
2 kill ขอ2 kill พอเลย
แล้วแวมป๊อป13ไปป๊อป13 โชว์ป๊อป
ป๊อปป๊อปขอคิวได้ป่ะป๊อป
ป๊อป
ป๊อปขอคิวป๊อปขอคิวป๊อป
สวยป๊อปหนึ่งป๊อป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 โดนป๊อปโดนป๊อป
ไม่ไหวป๊อปไม่ไหว เหลือเชื่อเอาแล้วท่านผู้ชมมาได้ลุ้นต่อให้ฟอร์เรเวอร์พิกแตงอ่ะ MSC ก็ปะใช่ปะวะ
แล้วก็ได้นะ ไป ไป
ไป
วู้
เอาแล้วฮะ
ครับผมใครพากก็พากมาเลยครับผมไปแล้ว
ไม่ใช่ใจเย็น
นี่คุณร้องไห้เหรอเนี่ยเหมือนรอบที่แล้วเนี่ย ไม่เอานะ ร้องไห้เก่งนะคุณอะ
น้ำตาจระเข้นะตรงนี้
น้ำตาขาเบ้านะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอบทสรุปต่างๆนานาให้ได้เห็นกันผมไม่อยากพูดอะไรเยอะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
โอ้ เจ็บคอ